สวัสดีครับมาแนะนำวิธีการเซฟเสียงของ Roland AX-1 นะครับ ก็จะเป็น MIDI Keyboard นะครับเนาะ ไม่มีเสียงในตัวนะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็น จี เอส Control นะครับ หมายความว่านะครับสกรีนชื่อของเสียงต่างๆ ที่เขาสกรีนไว้ข้างบนนะครับ อย่างเปียโน นะครับออร์แกนต่างๆกีตาร์เบสพวกนี้นะครับ เวลาเราไปต่อกับระบบ จี เอส เสียงมันจะตรงกันกับ ตัวหนังสือที่สกรีนข้างบน นะครับทีนี้ ถ้ามันถ้า Sound Source หรือว่าตัว Sound Module หรือคีย์บอร์ดที่ไม่ใช่ จี เอส เวลาเรากดไปเนี่ยเสียงมันจะไม่ตรงนะครับ เนี่ยอย่างอันนี้เป็นเปียโนแต่ว่ากดไปเป็นเสียงสตริง เป็นเสียงไวโอลินอย่างเงี้ยนะครับ นะครับนี่ผมต่อกับ อาร์ เอส ห้า นะครับ อาร์ เอส ห้า อ่าผมจะแนะนำวิธีการเซฟนะครับลงปุ่มพวกนี้ นะครับรุ่นนี้ก็จะเซฟได้ สามสิบสอง เสียงนะครับ ถ้าไฟตรงนี้ไม่ติดนะครับ ถ้าไฟตรงนี้ไม่ติดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเลขข้างล่างก็คือ หนึ่ง ถึง สิบหก ถ้ากดไฟตัวนี้ให้ติด ก็จะเป็นนะครับการเลือกเสียง สิบเจ็ด ถึง สามสิบสอง นะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิต ตอนนี้เลขเก้านี่มันเป็นเสียง เป็นเสียงตัวนี้นะครับ เลขหนึ่ง อ่าเป็นเสียงไวโอลินนะครับ ผมจะ ย้ายเสียงนะครับเซฟเสียงของเลขหนึ่งนะครับ เสียงไวโอลินมาไว้เลขเก้านะครับ วิธีการเซฟก็คือกดปุ่ม write ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดเลขที่เราต้องการนะครับ ปึ๊บ อ่า ลองกดเปลี่ยนดูครับ นี่เห็นไหมครับ อ่าผมจะย้ายเสียงโหวตนะครับ มาไว้เลขหนึ่งนะครับ กดปุ่ม write ค้างไว้นะครับแล้วกดเลขหนึ่งปึ๊บ เห็นไหมครับ อ่าปิดเครื่องไปมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ไปนะครับไปเลข สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง บ้างนะครับ กดตัวนี้ให้ติด อ่าอันนี้เป็นเสียง slap bass นะครับ เลขอ่าเลขยี่สิบเอ็ด เลขสิบเก้าเป็นเสียงออร์แกนนะครับ ผมจะเซฟเสียงออร์แกนมาไว้เลขยี่สิบเอ็ดนะครับ กดอ่าปุ่ม write ค้างไว้แล้วกดยี่สิบเอ็ดนะครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับ นะครับ ก็นะครับประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ